อ๋อ ของขวัญชิ้นนี้นะครับจะ ร้องที่นี่เป็น ที่แรกในโลกนะครับ ขอเชิญ คุณรัชตะนะฮะ
โอ้ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษ นะครับ ตื่นเต้นอ่ะเป็นการร้องครั้งแรกด้วยเพลงนี้
คุณจะตื่นเต้นอะไรคุณไม่ได้ออกงานครั้งแรกครับ
<laughs> มันเป็นเพลงครั้งแรกอะเพลงที่เราออกซิงเกิลด้วยกันครั้งแรก
อ่ะสติครับสติ สรุปใครป่วยกันแน่
เอาเป็นว่ามาฟังกันเลยดีกว่า ร้องไม่ได้โกรธนะ
ช่วยกันร้องด้วยนะฮะ
ร้องไม่ได้โกรธนะเพลงนี้
วันที่เรานั้นได้รู้จักกัน ไม่รู้ว่าตอนนั้นเธอไปอยู่ที่ไหน อาจมีช่วงหนึ่งที่เธอนั้นเคยรักใคร และฉันก็ยังได้เพียงแค่ตามหา แปลกไหมโลกเรามีตั้งกี่ล้านคน แต่เรานั้นพ้นมาเจอกันได้ไง
เสียงอยู่ไหนอ่ะ
ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน เป็นเรื่องบังเอิญที่ดีที่สุดที่เกิดกับฉัน สงสัยว่าโลกอยากให้เรารักกันเลยพาให้ฉันมาเจอเธอ ถ้าวันนั้นเราไม่ได้รู้จักกัน ไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันจะอยู่ที่ไหน ก่อนนั้นไม่เคยได้รู้รักเป็นเช่นไร แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจเมื่อมีเธอ แปลกไหมโลกเรามีตั้งกี่ล้านคน แต่เรานั้นวนมาเจอกันได้ไง
ว่าได้
ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน เป็นเรื่องบังเอิญที่ดีที่สุดที่เกิดกับฉัน สงสัยว่าโลกอยากให้เรารักกัน เลยพาให้ฉันมาเจอเธอ นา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  นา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  นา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  ขอบคุณอะไรก็ต ที่ทำให้ฉันพบเธอ ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน เป็นเรื่องบังเอิญที่ดีที่สุดที่เกิดกับฉัน สงสัยว่าโลกอยากให้เรารักกัน เลยพาให้ฉันมาเจอเธอ เธอ เธอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณมากนะฮะ